สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Isuzu d-max นะคะ รถกระบะ สี่ ประตูค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เราก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เผื่อว่าท่านใดกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ เลือกชมถ้าถูกใจยังไงก็ได้เดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันดูนะคะทุกท่าน เราจะมีช่องทางการติดต่อของผู้ขายใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ กดตรงชื่อคลิปค่ะจะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรเด้งขึ้นมานะคะ คันนี้นะคะ Isuzu d-max ปี ศูนย์สาม หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะคะ หน้าหลังเดิมๆเลยค่ะ เพจหมุดเดิมนะคะ เครื่องดีนิ่มๆค่ะ เกียร์ดีค่ะ เป็นรถโฟร์วิลสี่ประตูนะคะ แอร์เย็นภายในสวย มีแอร์แบ็ก มี เอ บี เอส นะคะทุกท่าน ตัวท็อปสุดเลยนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ สามารถโทรไปคุยได้โดยตรงเลยนะคะทุกท่าน เพราะแอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ